เข้าไปบริเวณค้า23เมตรเข้าไปกลางซอย ดูหน้าบ้านจะมีธงชาติเป็นธงชาติ
ไอ้เสื้อเลี้ยวกี่ตัวนะ ห้าตัว ตัวเดียวเดี๋ยวไปสร้างความนะ แล้วก็เสื้อเป็น แดนเสื้อใช่ไหม
เสร็จก็ออกในนามของหมอนี่
เดี๋ยวบอกให้ ประกันมานั่งเป็นละครให้หน่อย
ให้ถ่าย บรรยากาศลง
ใช้สายตรวจอยู่กำลังมาอยู่ โทรแล้ว ต่อไป
จากไปที่บ้านนาเขา บริษัทเหนือนำส่งอพชุมพรเวลานี้เป็น
น้ำหมุงไอ้พี่นนท์ ยังไม่เมื่อคืนนะ เดี๋ยวต้อง ลุงช่วยเล่าเหตุการณ์ตอนที่ลุงมาพบศพ ตรงนี้หน่อยฮะ
คือ ขี่รถแล้วก็มาจอดแรงวัว นั่งบ่หันไปเห็นจ้ามันผิดสังเกตก็ไม่ทราบว่าอะไรได้เป็น ก็เลยต้องใส่เข้าไปดูพอเข้าไปดูเอ้าเป็นศพพอเป็นศพก็ได้ถ่ายรูปก็โทรศัพท์ไป แล้วก็ งัวไปกินยาเลยแล้วก็ไปเจอ จานนั้นที่ว่า เป็นต่อจะต่อบอกแกจานนั้นเนี่ยแกไปเก็บขี้ยะที่ว่า
ไปเจอคน
เก็บขี้ยะที่ก็มาเที่ยวมาปีใหม่แกเป็นจิตอาสาแล้วก็มาเก็บขี้ยะแล้วผมบอกแกว่าพูดเล่นพูดรั่วคนรู้จักบอกไปเก็บตรงนู้นทีผมเห็นอยู่กองแต่ไม่รู้อะไรเลย
แต่ ตอนนั้นเรารู้ยังว่าเป็นศพ
ยังไม่รู้ว่าเป็นอะไรแต่ว่าไม่กลิ่นเหม็นแล้วก็แมงวันจุ่มแล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็รูปไปแกดู
ยังไม่รู้ แต่ว่าผิดสังเกต
นั่นแกว่า
ลุงเจอกี่โมง
ไม่ใจเลย ประมาณ4 โมง 4 โมงเย็น
คนเดียวมาคนเดียว
คนเดียว แล้วผมจะอยู่บริเวณนี้
ไม่ แต่ตอนนั้นยังไม่รู้ว่าเป็นศพ
ก็ยังไม่มั่นใจ
ไปแจ้งที่ว่าเขาแจ้งตำรวจตอนเกือบมืดแล้วใช่ไหม
ครับหลังจากนั้นนะแกมาดูแล้วก็แกก็เป็นตำรวจแน่ๆแล้วแกก็มองเลยว่ามันน่าจะ โอเคหลังแกเลยแจ้งกู้ภัย
แต่ลุงมาจุดนี้ประจำไหมเลี้ยงวัวตรงนี้ประจำไหมบ่อยไหม
ทุกวัน
แต่เคยเห็นไหมที่ผ่านมาไหมเห็น ลุงเห็นตั้งผิดสังเกตเมื่อวานใช่ไหม
เมื่อวาน ตอน เย็น ตอนเช้าก็ จะดูสถานที่จะเอางัวก็มาล้าม
และ
ก็ไม่มีที่ตอนนั้น
ก้อนนั้นก็ไม่มี เอาแล้วพ่อมาได้ไงศพเหม็นอย่างนั้น
ผมก็ไม่ทราบกับเรื่องนั้น มารถเนี่ยมาได้ห้ามกัน
ลงพื้นที่นี้เขาเรียกอะไรครับ
บางลึก
ไม่ใช่หนองใหญ่ แต่ว่ามาประจำนะมาประจำแต่เราไม่เห็นนะ
ลึกผมเลี้ยงงัวอยู่ตรงนี้
แต่เพิ่งเห็นวันเมื่อวานเนี้ยนะ
วันนึงยังไม่ได้สองรอบสามรอบที่ผมจะต้องมา
เวียนตลอดทุกวันต้องมาแต่นี้
แล้วก็บางทีก็งัวผมข้ามไปอยู่ควายคลองควายโน้นผมยังเดินจอดรถแล้วก็เดินเข้าไปแลว่างัวอยู่ก็
ผม
ลุงพอลูกขาวๆ
ถ่ายเอ็กชั่นประกอบมั่ง ตำรวจนั้นอย่ามาครอบเลย นั่นนะ ตำรวจคนหลายไปแล้วยุบไปแล้ว เพราะว่าเรา ไปบอกที่แล้ว